Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูนะคะ ประจำปักหลังพฤษภาคมเนาะ 16 ถึง 31 พฤษภาคม ชาวราศีธนู คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวเนาะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีธนูสถานการณ์แรกเนาะเป็นสถานการณ์ของคนโสด คนโสดประจำปักหลังพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สี่ไม้เท้า สี่ถ้วย สี่ดาบค่ะ แล้วก็เดอะสตาร์เนาะไฮมองว่านะคะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยชาวราศีธนูทั้งหลายประจำปักหลังพฤษภาคมนี้นะคะ 16-31 พฤษภาคม คุณจะเน้นไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความสร้างความมั่นคงสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองซะมากกว่านะคะก็ยังไม่ได้รู้สึกของการที่อยากจะมีความรักอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นไปในรูปแบบของความเป็นแฟนหรือการพูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะคนโสดก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเนาะเน้นหนักไปในเรื่องของครอบครัวนะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาในช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามาหาคุณอยู่บ้างเหมือนกันเนาะแต่ไฮมองดูว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจแล้วก็ยังไม่พอใจยังมีความสุขกับการเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆคนในที่นี้เนาะอาจจะยังมีอะไรคาใจคุณอยู่มีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจที่คุณมีความรู้สึกว่าประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันช่างเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเราเองก็ยังไม่พร้อมที่จะไปต่อเราเองก็ยังมีความสุขกับการอยู่ตรงนี้เราเองก็ยังคงมีความสุขกับความโสดเนาะเดอะสตาร์เป็นไพ่แห่งความโสดขึ้นมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะว่า ชาวราศีธนูเนี่ยประจำปักหลังพฤษภาคมนี้ยังไม่มีใครเข้ามาแล้วก็ยังคงไม่อยากจะมีใครนะคะยังมีความสุขกับการอยู่คนเดียวยังมีความสุขกับการเป็นโสดไม่ได้อยากคิดที่จะวิตกกังวลในเรื่องของความรักแล้วก็ไม่อยากจะคิดวุ่นวายอะไรมากมายในเรื่องของความรักในช่วงนี้แล้วนะคะมันเลยเป็นความคิดที่ว่าใครที่เข้ามาเนี่ยคุณเองก็ไม่ถูกใจไม่พอใจนะคะเน้นหนักไปในเรื่องของครอบครัวเน้นหนักไปในเรื่องของงานเน้นหนักไปในเรื่องของ ความสำเร็จในชีวิตมากกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ใครหลายๆคนกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มีการวางแผนการทำอะไรใหม่ๆให้มันชัดเจนนะคะมีเป้าหมายมีแผนการค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะเดินไปให้ถึงฝันอยากจะเดินไปให้ถึงฝั่งนะคะก็เลยไม่ได้อยากจะคิดกังวลคิดวุ่นวายในเรื่องของความรักมากในช่วงนี้เนาะแล้วอีกอย่างนึงนะคะคุณก็มีอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ยังมีความไม่ถึงกับเป็นความกลัวนะคะ เรียกว่าเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะมันยังมีบทเรียนในเรื่องราวของความรักอยู่ในใจคุณคุณก็เลยคิดว่า ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครดีกว่านะคะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักในช่วงนี้นะขอเป็นโสดแบบนี้ไปก่อนเป็นโสดเนี่ยก็มีความสุขดีอยู่แล้วอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับคนรอบข้างนะคะมีความสุขมากกว่าการมีความรักเนาะไม่อยากจะวิตกไม่อยากจะพะวงหน้าพะวงหลังในเรื่องของความรักและเพราะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นปัญหามากกว่าเป็นความรู้สึกดีๆนะคะมาดูสถานการณ์ต่อไปสิชาวราศีธนู สถานการณ์ต่อไปของคุณนะคะในเรื่องราวของคนมีคู่ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ 16-31 พฤษภาคมนี้สถานการณ์ของคนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง เด็กถือดาบค่ะ The Lovers 9 ไม้เท้าค่ะ ห้าถ้วยสถานการณ์ของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาในตัวคุณเนาะหลายๆครั้งนะคะในช่วงปักหลังพฤษภาคมนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะระวังในเรื่องของความเสียใจในเรื่องของความผิดหวังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีไม่รู้ว่าจะหยุดแค่นี้หรือไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปหลายๆครั้งนะคะมันเลยทำให้คุณเองเนี่ยมองทุกอย่างเป็นลบหมดเหมือนกับว่าความรักของคุณมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณลืมหันกลับมามองในสิ่งดีๆที่มันอยู่ข้างๆคุณสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วคุณก็มองว่าหลายๆครั้งนะคะในช่วงนี้เนี่ยพฤษภาคมปักหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นความคิดของคุณที่มีความรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้หนทางมันยังอีกไกลแล้วมันก็รู้สึกหมดแรงที่จะเดินไปนะคะมันยังเป็นความรู้สึกเจ็บซ้ำๆอยู่เนาะเจ็บซ้ำๆเจ็บเดิมๆนะคะหลายๆอย่างคุณเองก็มีแผนการที่จะทำอะไรมากมายกับคนรักคุณอยากจะชี้แจงในเรื่องของเวลาอยากจะชี้แจงในเรื่องของการเอาใจใส่หรือต่างๆมากมายที่คุณกำลังมีแผนอยู่แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้มันไม่สามารถที่จะวางจุดวางความรู้สึกหรือว่าเคลียร์กันลงตัวได้นะคะมันก็ยังเป็นความรู้สึกของการเจ็บซ้ำๆอยู่ เจ็บรอคอยหลายๆอย่างที่มันเป็นความรู้สึกซ้ำๆเดิมๆอยู่นะคะยังคงแก้ไขปัญหาไม่ได้เนาะอย่างเช่นละกันเนาะนะคะคู่รักของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการให้เวลากับคุณนะคะเขาเองอาจจะมีเรื่องของครอบครัวหรือนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาหรือแม้กระทั่งครอบครัวเก่าหรือรวมไปถึงเรื่องของเวลาและหนักไปกว่านั้นอาจจะเป็นปัญหามือที่3เข้ามานะคะหาคุณในช่วงนี้เนาะชาวราศีธนูมันเลยทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกเจ็บเจ็บซ้ำๆเจ็บเดิมๆไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อไปกับชีวิตดีไม่รู้ว่าคุณเองจะเดินไปทางไหนจนหลายๆครั้งเนี่ยคุณเองก็ ลืมสิ่งดีๆที่อยู่ข้างๆคุณไปนะคะช่วงนี้ความรักอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะคนรักของคุณนะความรักสำหรับคนที่มีคู่อาจจะมีปัญหานิดนึงเนาะค่อยๆเคลียร์นะคะเพราะไฮก็มองดูว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างคิดอย่างรอบคอบคิดอย่างชัดเจนค่อยๆคิดค่อยๆดูว่าจะเอายังไงต่อไปแต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกของความ ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะแต่จริงๆแล้วมันมีทางออกเนาะลองค่อยๆคิดลองค่อยๆดูแล้วกันนะคะชาวราศีธนูเพื่อปักหน้านะคะ พฤษภาคมจบไปแล้วมิถุนายนก็ยังมีเนาะไม่ได้จบแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะคะรอดูกันต่อไปอาจจะเป็นเดือนหน้าหลายๆอย่างดวงของคุณมันอาจจะดีขึ้นความรักของคุณมันอาจจะดีขึ้นมันอาจจะมีทางออกมากกว่านี้เนาะอดทนกันนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีธนู มาดูสถานการณ์ต่อไปซิสำหรับความรักของคนที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าค่ะ ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีธนูมันมีโอกาสไหมที่คุณจะชัดเจน ความรักของคุณในช่วงนี้มันจะมีโอกาสไหมนั้นในความชัดเจน5ไม้เท้า ก็8ถ้วยนะคะแล้วก็ The Fool เนาะ ช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะเป็นช่วงที่ความรักมีปัญหาหรือเปล่านะคะมันเป็นช่วงธาตุไฟด้วยอะเนาะแล้วก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นช่วงที่มัน อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะแต่คุณเองอาจจะยังมองไม่เห็นเนาะไฮมองว่า สถานการณ์ของความรักที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเนาะปักหลังพฤษภาคมนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะคะระวังในเรื่องของการมีปัญหากันด้วยนิดนึงเนาะการขัดแย้งการขัดใจกันการพูดไม่ตรงกันนะคะแล้วก็เราเองอาจจะต้องการความชัดเจนเราเองอาจจะเป็นฝ่ายถามหาความชัดเจนอาจจะไม่ได้เป็นคำพูดแต่มันก็เป็นการกระทำมานะคะ หลายๆอย่างนะคะในเรื่องราวของความรักใครๆก็ต้องการความชัดเจนทั้งนั้นนะเนาะเราเองอาจจะไม่ได้ไปเร่งเขาแต่เขาเองอาจจะคิดว่าเราเร่งเขาว่าต้องการความชัดเจนเร่งเขาแล้วมันเลยทำให้เราทั้งคู่มีปัญหาการขัดแย้งในเรื่องต่าง นะคะขัดแย้งในเรื่องของการพูดการจาการขัดแย้งในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไฮมองว่าความรักของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการยอมแพ้เข้ามาแล้วก็ไม่พร้อมที่จะไปต่อความรักยังไม่ชัดเจนนะคะชาวราศีธนูเนาะความรักยังเป็นในรูปแบบที่ไม่ชัดเจนยังไม่มั่นคงแล้วก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งในที่นี้ยอมแพ้ในเรื่องของความรักถอยในเรื่องของความรักไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่การทำนายกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันนะคะ หรือถ้าใครต้องการดูดวงไฮจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง